และนี่คืออุปกรณ์ที่ทำให้ผมมีรายได้นะครับ สวัสดีครับทุกคน อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าอุปกรณ์สามชิ้นเมื่อกี้ทำให้ผมมีรายได้จากการขายภาพนะครับ เริ่มจาก background นี้ก่อนนะครับ ผมใช้กระดาษแข็ง background สีดำเนี่ยผมใช้กระดาษแข็งนะครับ แล้วก็ใช้ไฟสักดวงหนึ่งไฟอะไรก็ได้ ไฟในห้องไฟฉายอะไรก็ได้ สักดวงหนึ่งส่องไป อ่า เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นรูปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่ลงทุนมากขึ้นอีกนิดนึง ก็น่าจะเป็นเทียนอันนี้นะครับ ผมใช้ตั้งแต่อันมันยาวเท่านี้ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับ ใช้อันเดียวมา มันก็ค่อยๆขายดีขึ้นเรื่อยๆ พอขายดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมก็เปลี่ยนอัปเกรด เป็นเทียนอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มัน เอ่อ ตัวเนื้อเทียนเนี่ยมันหายหมดแล้ว ผมซื้อมาเซตหนึ่ง สิบกว่าอัน ไม่ถึงร้อยบาทมั้ง แล้วผมก็ถ่ายร้อยกว่ารูปนะครับ ตอนนี้คุ้ม คุ้มค่าเทียนไปแล้วนะครับ ก็รูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันต่อไปอาจจะลงทุนมากหน่อยนึง อันนี้โหล โหลนะครับ โหลไว้ใส่น้ำใส่ปลานะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ เอามาใส่น้ำ แต่ถ้าใครที่จะถ่ายภาพน้ำนะครับ ควรจะมีแฟลชแยกสักตัวหนึ่งนะครับ เพราะไม่งั้นมันอาจจะดูมืดไปหน่อยนะครับ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมให้ดูยอดโหลดของผมเดือนนี้นะครับ ว่าไอ้โหลดที่ได้ได้มาเนี่ยมันเป็นภาพแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยอดโหลดของผมก็มีอยู่ ยี่สิบแปด โหลดนะครับ เกือบเกือบหกเหรียญนะครับ จะให้ดูตั้งแต่แรกเริ่มก่อนนะครับ นี่ครับ เริ่มตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะครับ ผมเริ่มทำ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็มีโหลดทุกเดือนนะครับ มีตั้งแต่ยอดโหลดขั้นต่ำตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตอนนี้ก็ปรับเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็มี หนึ่ง โหลด สาม โหลด แปด โหลดนะครับ หลังจากนั้นก็ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เริ่มเป็น สอง หลักนะครับ มี ยี่สิบสอง โหลด สิบเจ็ด โหลด ยี่สิบห้า โหลด อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับ ทุกวันผมก็ยังถ่ายน้ำ ถ่ายเทียนนะครับ แล้วก็ถ่าย background สีดำส่งมาตลอดเลยนะครับ และมันก็เริ่มเห็นผลนะช่วงกลางปีนะครับ กลางปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มันก็เริ่มเห็นผลมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ผมก็ส่งเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับ จนมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ นะครับ สี่เดือนแล้วครับ ยอดโหลดผมสามหลักนะครับ ขึ้นหลักร้อยนะครับ แล้วมีเดือนมิถุนาเห็นไหมครับว่าผมได้ถึงร้อยเหรียญนะครับ รวมทั้งหมดตอนนี้ที่ทำมาเกือบสองปีนะครับ ได้ไปประมาณ หนึ่งหมื่น บาทแล้วครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูยอดโหลดของเดือนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมี ยี่สิบแปด โหลดนะครับ เดือนนี้ดู ค่อนข้างฝืดนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าลูกค้ายุโรปเนี่ย ลูกค้าโซนยุโรปเนี่ยเขาจะพักผ่อนกัน ช่วงนี้เขาไม่ ไม่ค่อยทำงานกันนะครับ ก็น่าจะจริงนะ เพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นลูกค้าเอเชีย แล้วก็ฝั่งอเมริกาใต้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับ วันนี้เป็นที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันที่เจ็ดวันเสาร์นะครับ ผมได้มาสองโหลดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปน้ำนะครับ น้ำนี้เป็นน้ำสีใสๆนะครับ แล้วก็เอามาย้อมสีใน Photoshop อีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำสีใสๆก็มาทำออกน้ำเงินน้ำเงินก็ได้ไปหนึ่งโหลดนะครับ แล้วก็วันที่หกนะครับ ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ รวมกันแล้วมีรูป ท้องฟ้าเล็ดลอดมานิดหน่อยขายได้นะครับ หลังๆรูปท้องฟ้าผมเริ่มใส่ไปเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเริ่มขายได้ ดูดิครับว่ารูปท้องฟ้ารูปเนี้ย มีท้องฟ้ามีก้อนเมฆอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ได้ตั้ง ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เหรียญนะฮะ แล้วก็รูปนี้นะครับนำเสนอนะครับ ได้ สิบเจ็ด โหลดเลยนะครับ เห็น พื้นไม้สี สีขาวนี้ไหมครับ ผมใช้ฉากที่ซื้อมาจาก เว็บ ร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับ เอามาถ่ายแล้วก็มาดัดให้เป็นพื้นไม้เป็นแบบ อย่างเงี้ยยื่นออกไปข้างอย่างเงี้ย แล้วก็ background ข้างหลังผมไปที่ทะเลท้ายเหมืองนะครับ จังหวัดพังงาอยู่อำเภอท้ายเหมืองนะครับ ผมก็ไปถ่ายมาแล้วก็ทำเบลอๆนิดนึง หลังจากนั้นก็เอา brush เติมเป็นแสงอาทิตย์นะครับ ก็ได้ไป สิบเจ็ด โหลดเลยนะครับ เป็นภาพที่ทำง่ายเหมือนกัน เดี๋ยวว่างๆจะทำภาพนี้ให้ดูด้วยนะครับ อ่า แล้วรูปนี้นำเสนอนะครับ เป็นรูปในพอร์ตที่เยอะที่สุดแล้ว เกือบจะ หกสิบ โหลดแล้วนะครับ เป็นรูปจากไอ้ตัวนี้ครับ นี่ครับ กระดาษสีดำแผ่นเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ไฟฉายใช้ไฟห้องนะครับ ส่องเข้าไป ก็ได้เป็นภาพแบบนี้ ตอนนี้ทำเงินไปแล้ว แปดสิบเอ็ด เหรียญ เป็นภาพที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่กำไรเยอะที่สุดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวันที่ห้ากันต่อนะครับ วันที่ห้ารูปนี้ รูปนี้ผมทำกับโปรแกรม Photoshop นะครับ แล้วก็ ลองดีไซน์เปลี่ยนแปลงมันนิดหน่อยก็ทำโค้งทำดัดอะไรนิดนึงก็ได้มาหนึ่งเหรียญ แล้วดูให้ดีนะครับว่าผมเพิ่งส่งวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกเจ็ด วันนี้ขายได้แล้ว แล้วก็อันนี้นะครับเป็นภาพตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าดูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ มันจะเป็นผมเอาผ้าสีดำมาถ่ายให้มันเป็นริ้วๆ มันพับเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขายได้นะครับ อันนี้ก็รูปเดิม <laughs> ที่ขายดีขายได้ทุกวันครับรูปนี้ รูปนี้เป็นลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ มาซื้อนะครับ อันนี้ก็เพิ่งถ่าย ยี่สิบเก้า กรกฎาคมก็ขายได้เร็วนะ ไม่กี่วันเอง แล้วก็วันที่สี่ใช่ไหมนี่ รูปเทียนมาแล้วเห็นไหมครับ นี่รูปเทียนก็ขายได้นะครับ เพิ่งถ่ายไม่กี่เดือนนี้ก็ขายได้ รูปน้ำแบบรูปน้ำแบบไม่ได้รีทัชด้วยนะ ดูดิ ได้มาตั้งสี่โหลดนะครับ แล้วก็ดูเห็นไหมครับ น้ำย้อมสีขายได้ตลอดครับ ไม่ต้องถ่ายเงินเลย อันนี้ background ก็หาผ้าหาอะไรมาทำเป็นริ้วๆแล้วก็ถ่ายแค่นั้นเองนะครับ อ่า เรามาดูวันที่สามอ่ะ อันนี้รูปผมนะครับ ก็ว่างๆก็เอาขาตั้งกล้องนะครับ มาถ่ายกับกำแพงพื้นบ้านนะครับ สีมันคลีนๆก็ได้มาหนึ่งโหลดนะครับ รูปนี้ก็เป็นรูปเดียว รูปนี้ก็เป็นรูปใกล้เคียงกับรูป ห้าสิบเก้า โหลด ถ่ายเหมือนกันนะครับ ก็ได้มา สามสิบสาม โหลดเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ <laughs> ว่าทำรายได้เยอะที่สุดเลยนะครับ รูปนี้ก็เก่าละ รูปนี้เป็นรูป isolate นะครับ เป็นรูปพื้นหลังขาวนะครับ ถ่ายตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ได้มาสองโหลดนะครับ แล้วก็รูปนี้นะครับ ถ่ายผ้าสีแดงนะครับ เป็นริ้วๆนะครับ ก็ได้มาสองโหลด อืม อันนี้ขายได้อีกแล้วนะครับ แนวเขาเรียกว่าแนว wooden texture นะครับ อันนี้ก็ขายออกตลอดเหมือนกัน ที่เหลือก็เห็นไหมครับ background สีดำห้าโหลด สี่โหลด น้ำก็ย้อมสี อันนี้จะออกชาเย็นหน่อยนะครับ อันนี้สิบโหลดเลยเห็นไหม รูปเดียว อ่า เทียนมาอีกแล้วครับ แล้วก็รูปผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็ถ่ายไว้เล็กน้อยนะครับ อ่า ให้แฟนถ่ายให้ก็ได้มาหนึ่งโหลดนะครับ แล้วก็รูปน้ำใสๆเก้าโหลดนะครับ เห็นไหมครับว่าเป็นรูปเดิมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรือว่าโอ้ยต้องถ่ายให้สวยถ่ายให้เทพดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ <laughs> ถ่ายง่ายๆธรรมดาฝีมือก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับ ได้สาระความรู้แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้ใครที่เข้ามาดูเนี่ย ผมก็ทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ